ว่าด้วยเรื่องของการเมือง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่อย่างกว้างขวาง แต่อย่างน้อยองค์ประกอบของการเมืองนั้นมีเรื่องของดนตรีปรากฏอยู่อย่างใกล้ชิดมากกว่าที่คุณคิด สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนาย Paradon Dummai นักศึกษาชั้นปีที่ 3 จากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาเกม และสื่อเชิงตอบโต้ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ โดยหัวข้อที่จะพูดถึงในวันนี้ ก็คือเรื่องของดนตรีและการเมืองครับ หากมองในมุมมองกว้างแล้วเนี่ย กิจกรรมการเคลื่อนไหวทางการเมือง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยล้วนมีดนตรีปรากฏอยู่เสมอไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งเราจะมองเห็นได้ว่าดนตรีและวัฒนธรรมอีกหลาย ๆ ชนิดเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญนะครับในทางการเมือง ในสภาวะการเคลื่อนไหวทางการเมืองในยุคปัจจุบันเนี่ยดนตรีก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนั้นเช่นกันนะครับ เหมือนที่เคยเป็นมาในอดีต ซึ่งบทบาทของดนตรีในแง่ของการเมืองในสมัยอดีตเนี่ย เราจะยกตัวอย่างบทเพลงเก่าแก่ที่เกี่ยวกับการเมืองอย่างกรณีของเพลงเก่าแก่อย่างลาคูการาชา หรือเป็นที่รู้จักกันในแถบตะวันตกว่าเพลงแมลงสาบเป็นเพลงสัญชาติเม็กซิโกนะครับ เป็นเพลงที่แพร่หลายในเม็กซิโก โดยเนื้อเพลงเนี่ยจะถูกสื่อถึงว่าการต่อว่าจอมเผด็จการ ของเม็กซิโกในขณะนั้นนะครับนามว่าวิกตอเรียโน อูเฮตา ประธานาธิบดีของเม็กซิโกในช่วงศตวรรษที่ 20 นะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยยังถูกใช้ในการเคลื่อนไหวของกองกำลังปฏิวัติในขณะนั้นด้วยนะครับ เมื่อเทคโนโลยีการอัดเสียงและอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยพัฒนายิ่งขึ้นนะครับ เครื่องดนตรีและการสร้างสรรค์ดนตรีเนี่ยจึงเริ่มกระจายตัวมากขึ้นในปี 1930 ซึ่งเมื่อมีช่องทางการเผยแพร่อย่างเช่นเครื่องเสียงหรือวิทยุเนี่ยจึงกลายเป็นสารที่ส่งผ่านช่องทางเหล่านั้นไปนะครับ ในช่วงปี 1940 เนี่ยดนตรีโฟล์กแบบอเมริกันก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้นจนถึงช่วงปี 1960 นะครับ ซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยมีบทเพลงที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางสังคม สิทธิมนุษยชน หรือการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับสงครามปรากฏขึ้นอย่างมากมายนะครับ โดยศิลปินที่ทำเพลงเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะมีพีทซีเกอร์นะครับบ๊อบดีแลนปีเตอร์พอลแอนด์แมรี่นะครับ โดย ศิลปินเหล่านี้เนี่ยล้วนมี ผลงานโฟล์กที่ไพเราะเนื้อหาจับใจและสื่อสารออกมาในเชิงเปรียบเปรยได้อย่างมีชั้นเชิงนะครับ และเป็นที่รู้จักในวงการมาจนถึงทุกวันนี้ ในขณะเดียวกันเนี่ยการพัฒนาเครื่องสร้างเสียงสังเคราะห์ และอุปกรณ์ไฟฟ้าที่นำมาประยุกต์ใช้กับเครื่องดนตรีสากล ซึ่งจะทำให้เกิดซุ้มเสียงของดนตรีใหม่ก็เริ่มปรากฏขึ้น อย่างเช่น ดนตรีดิสโก้ ร็อกไปจนถึงพังร็อกนะครับล้วนมีศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานที่เกี่ยวกับการเมืองไม่ใช่แค่ศิลปินแนวโฟล์กเท่านั้นนะครับ โดยในประเทศไทยเองเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็คุ้นเคยกับเพลงการเมืองจากบทเพลงประเภท เพลงเพื่อชีวิตมาก่อนนะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยการเรียกชนิด ของเพลงลักษณะนี้เนี่ยจะอ้างอิงจากเนื้อหานะครับ แต่หากมองถึงลักษณะตัวดนตรีแล้วเนี่ย เพลงเพื่อชีวิตเนี่ยมักจะอยู่ในกลุ่มดนตรีโฟล์กหรือร็อกซะมากกว่านะครับ เมื่อมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับรูปแบบของดนตรีเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับมีเสียงสังเคราะห์และสีสันที่มากยิ่งขึ้นนะครับกลายเป็นคน gen millennial ไปจนถึงคนรุ่น Gen Z นะครับซึ่งดนตรีของคนรุ่นเหล่านี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยเครื่องดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ท่ามกลางอิทธิพลจากดนตรีตะวันตกนะครับซึ่งได้อิทธิพลมาจากการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยเช่นกัน ซึ่งบทเพลงทางการเมืองที่ตกเป็นหัวข้อพูดถึงในไทยและต่างประเทศอย่างกว้างขวางในรอบ 2-3 ปีมานี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเพลงประเทศกูมีนะครับซึ่งเป็นเพลงของวงฮิปฮอปวัยรุ่นนะครับ ชื่อวงว่า Rap Against Dictatorship นะครับซึ่งเพลงของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้เป็นเพียงการกระจายสื่อในสังคมออนไลน์เท่านั้นนะครับแต่ยังขยายวงไปสู่เพลงที่ใช้ในกิจกรรมการเคลื่อนไหวทางสังคมและการเมืองด้วยนะครับ เพลงนี้เนี่ยมีองค์ประกอบที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนะครับซึ่งก็จะมีพวกดนตรีอิเล็กทรอนิกส์แทนที่เครื่องดนตรีอะคูสติกนะครับหรือการแรปคำคล้องจองแบบตรงไปตรงมานะครับซึ่งภายหลังจากประเทศกูมีเป็นที่รู้จักในวงกว้างแล้วเนี่ยศิลปินแนวฮิปฮอปในประเทศนะครับก็เริ่มทยอยผลิตงานต่างๆหรืองานที่มีอยู่แต่เดิมก่อนหน้านี้นะครับให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะดึงดูดให้คนเข้ามาสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเพลงล่าสุดที่ถูกพูดถึงไปเนี่ยก็คือเพลง Bangkok Legacy ของยังโอมนะครับซึ่งเป็นเพลงฮิปฮอปเช่นกัน เมื่อไล่เลียงพัฒนาการวัฒนธรรมดนตรีในบริบททางการเมืองมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยโดยรวมแล้วเราจะพบว่าการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ที่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะมีอุปกรณ์สื่อสารหลายชนิดนะครับดนตรีเนี่ยก็ย่อมเป็นหนึ่งในองค์ประกอบในการเคลื่อนไหวเช่นกันนะครับซึ่งมันเป็นทั้งสารเป็นทั้งอุปกรณ์และเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับไม่ใช่แค่สำหรับประชาชนเท่านั้นนะครับแต่ยังสำหรับ คนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเช่นเดียวกันครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามฟังครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ